พี่อ้อนพี่อ้อนน้องยังไงอ่ะ
แต่ไม่เคยปฏิเสธนะคืออย่างสมมติว่าให้มิว ให้มิวมาถ่าย TikTok หรืออะไรไม่เคยปฏิเสธได้ได้ได้แต่นอนอยู่นะ ผมผ้าสีเทาตลอดใช่ไหมผ้าผ้าสีเทาใช่ไหม
ผ้าผ้า เก้าอี้สีเทา
เออเออก็แล้วก็นอน อะไรอ่ะ
อ๋อ
ช้าตลอด ก็ต้องให้เจมส์ brief คอย brief เพื่อนแล้วก็แบบโอ้ยมิว แต่ว่าเวลาจะทำอะไรก็ตั้งใจทำอย่างดี
อืมใช่ครับใช่ก็จริงๆอย่างที่บอกว่าทุกคนก็คือเต็มที่กับงานแต่ว่าต่อให้ต่างคนจะต่างมีสไตล์คนนี้ ทุกคนจะพี่อ้นอาจจะ รีวิวคนนู้นคนนี้จะทำอย่างนั้นแต่พอเรามา
อืมพี่โอลิฟ
อืม <laughs> พอเรามารวมกันแล้วมันทำงานกันเป็นทีมครับซึ่งก็อยากให้หวังว่าทุกคนจะได้เห็นความเป็นครอบครัวในบ้านหลังนั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ส่วนผมถ้าผมรีวิวมิวก็อย่างที่บอกครับผมก็เขาก็มีสไตล์ของเขาในการอยู่ในกองแต่ว่าเวลาเขาเข้าฉากเป็นปุ้มนี่เขาเป็นปุ้มแบบชัดเจนมากนะครับเพราะตัวละคร
เนาะเนาะเนาะ
ทั้งปุ้มและปริสาเขาจะเหมือน ไม่ได้เข้าพวกกับเราตอนแรกๆครับเราก็จะอยู่กันในบ้าน
อืม
แล้วเขาก็จะเป็นเหมือนคนที่แบบออกนอกบ้านตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเวลาเขาเข้าฉากเนี่ยเขาเขาค่อนข้างชัดเจนมากในในในตัวละครของเขาแล้วเขาเป็นปุ้มได้แบบ เพราะปุ้มก็จะค่อนข้างต่างจากชีวิตจริงของเขานะครับปุ้มจะแบบ active แบบอันนี้แต่เขา
อืม
เขาเล่นได้ได้ต่างมากเลยครับอืม ยกนิ้วให้คุณแม่
คุณมิว เต็มที่มากมีคอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์อะไรล่ะไม่เห็นคอมเมนต์เจมส์พี่ว่าพี่
อ้าว
จริงๆพี่ต้องเห็นคอมเมนต์ไหลนะ มันค้าง
มัน มันมันกดมันต้องกดอะไรหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวเจมส์ request ใหม่นะลองอีกทีนะ
โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวจะ request ไปทางพี่อ้นอีกทีหนึ่งนะครับ เซ็นไปแล้วไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเอ่อ
ต้องใส่ฟิลเตอร์ใหม่ถูกไหมไว้ไว้ไว้
มา เห็นหรือยังครับ
อ่าดีแล้วดีแล้วเจมส์โอเคพี่จะได้อ่านคอมเมนต์ได้
โอเคครับ
เออซึ่ง ฉากในวัดวันนี้มีมิวไหมคะ น้องเจมส์
มีมีครับมีมีมีต้องมีครับ
ถ้าไม่มีไม่ได้เนาะ
มีไม่ได้แต่เราก็อยากจะให้ดูว่าเออ เขาเรียกว่า ใคร ใครจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ เกิดความวุ่นวายในวัดวันนี้อ่า ใครใครเป็น
มีคำถาม คะ
อะไรนะครับ
จากมีคำถามถามมาจากครูอ้นศรีนะจ๊ะ วันนี้จะมีใครวันนี้จะมีใครหลุดออกมาจากโรงไหมคะหุยอะไรอ่ะบ้า
<laughs>
พี่เจมส์ วันนี้จะมีใครหลุดออกมาจากโรงไหมคะอุ้ย
เอ๊ะเขาไปถ่ายกับเราหรือเปล่าเขาเขาถึงรู้
อุ้ยไม่รู้สิใครถามมา <laughs> พี่พูดเอง
ก็โคอ้นสีนะครับ
อ้นสีเข้ามาดู
เอาอย่าลืม ไปสั่งโคอ้นสีได้นะครับผม
อืม นี่นี่น้องเจมมีคนนี้เขาชอบน้องเจมชื่อคุณออนะเขาถามว่าถ้าสายตาสั้นดวงตาที่สามต้องใส่คอนแทคเลนส์ไหมครับอุ้ย ดัจจริต
ถ้าสายตาสั้น
ใช่คือเรามีสองตาใช่ไหมแล้วถ้าดวงตาที่สามอะต้องใส่คอนแทคเลนส์ไหม
ดวงตา ก็อยู่ที่ว่าดวงตาที่สามใช้ตามองหรือใช้ใจมองครับ
อุ้ย ไปคุยกันในรถกันเองเลยจ้าโอ๊ยตายแล้ว เจมมี
เมื่อกี้มี ฮะ
มี เอฟ ซี บอกว่ามัดผมหน่อยครับพี่เจมอยากเห็นพี่พี่เจมมัดผมจุกครับ
โอเคทำให้ครับได้
พี่เจมปล่อยปะ
ได้ครับทำให้ครับ
เออมาเปิดเข้าไปเปิดโงเฮงทั้งห้า ดี ดี ดีจากนั้น อ่าอ่ารั้งไหมรั้งดีนะเป็นหนังยางดำไม่กินผมเออ ถ้าใส่โจงกระเบนนะใช่เลยคืนนี้เลย
ใช่เลยอะไรครับ
เข้าฉากเลย อ่ะ
เอางี้
แล้วยังไง
พอพูดถึงตัวละครของพี่อ้นดีกว่าครับแวววาวเนี่ยมีอะไรที่อยากจะฝากให้คนดูเขาติดตามเพราะนี่เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีก่อนที่พวกเราจะไปเตรียมตัวดูละครนะครับบางท่านก็ต้องไป ใช่ไหมครับบางท่านก็ต้องไปหาขนมมาบางท่านก็ต้องไปเปิดทีวีนะครับบางท่านก็ยังจะไปอาบน้ำก่อนดูละครเนี่ยฝากนิดนึงครับว่าตัวละครแวววาวมีอะไรให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆครับ
คือแวววาวเนี่ยนะคะเป็นตัวละครที่อยู่ให้ครบหกเท่านั้นแหละค่ะก็คืออยู่ให้ครบแก๊งนะจ๊ะก็อยู่ในแก๊งร้านอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะ เดินเรื่องไปกับ นักแสดงนำฝ่ายชายนะคะก็คือน้องเจมส์ แต่ว่าแวววาวเนี่ยจะพีคในช่วงท้ายๆ
อืม
จะมี จะมีนักแสดงรับเชิญเข้ามาเป็นแฟนเป็นสามีเป็นอุ๊ยเป็นว่าเป็นจินเป็นอะไรอะเจมส์
เป็นคนพิเศษครับผม
คนพิเศษเข้ามา พูดคุยกับแวววาวในช่วงท้ายแต่ว่าจริงๆแล้วว่าคืนนี้น่าติดตามมากเพราะว่าหัวใจจะเต้นแรงกว่าปกติเพราะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบลี้ลับมากขึ้นแล้วอ่ะ
อืมใช่ครับใช่
อืม
แล้วก็
ลี้ลับ คืนนี้ลี้ลับลงแตก
โอเคครับถูกต้องคืนนี้ดีรับลงแตกนะครับ
ใช่
เอ่อ
ยังไง
ตะกี้นะฝากตะกี้สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ฟอร์ดด้วยนะครับผมพี่ฟอร์ดโฟกนะครับ say hello ทุกคน
พี่ปอ ค่ะ
พี่ฟอร์ดสวัสดีพวกเราพวกเราทุกคนนะครับ
สวัสดี
จริงๆวันนี้ไม่ใช่อะไรครับคือพี่หน่อยบอกว่าตอนที่ผมไลฟ์เวลามาไลฟ์ก่อนละครเนี่ยเราก็ จะได้พูดคุยกับแฟนๆด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยให้ชวนพี่อ้นมาต้องขอบคุณพี่อ้นมากๆนะครับที่ที่เข้ามาไลฟ์ด้วยกันวันนี้
ก็เมื่อกี้โทรหาน้องเจมส์ก็คือจะไปอาบน้ำถูกไหมแล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวใส่ชุดนอนสวยๆที่แบบว่าคอเออคอปีนขึ้นมาแล้วก็มีลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ก็ไม่ทันได้อาบน้ำแล้วเจมก็อยู่ในสภาพเออไม่สามารถที่จะออกอากาศได้เลยจ้ะ นึกว่าอาทิอาบน้ำจ้ะนึกว่าคุยกับหลาน
คือ
เจมผมฟูมาก
จะไลฟ์
หนูแล้วสิ่งที่มันควรอยู่ในกางเกงในมันอยู่ตรงไหนเจมบอกว่ามันอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ อันนี้ก็ต่างมากๆนะครับจริงๆคือตะกี้ก็รีบอาบน้ำอยู่เพื่อจะมาไลฟ์กับทุกคนนะครับก็แล้วพี่อ้นก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะรีบก็รีบ อาบน้ำอยู่ก็อาบเนี่ยครับก็เลย
ไม่เจมแล้วเจมมานัดพี่ว่าเจมจะไลฟ์ตอนสองทุ่มแล้วคือเจมก็จะคุยกับพี่ตอนสองทุ่มเลยเราไม่ warm กันก่อนตอนสิบเก้าจุดสี่ห้าหรือสิบเก้าจุดสามเจ็ดหรืออะไรหรอคือแบบจะเจอกันเลยสองทุ่มอย่างนี้
ก็ ก็คิดว่าแบบ พี่อ้นไม่ต้องซ้อมไงก็เลยไม่ได้ซ้อมกัน
แล้วเงินก็ไม่โอนแล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าเจมจะโอนให้หรือเปล่างานก็ทำก่อนเงินก็ไม่ได้
วันนี้วันนี้คือผมบอกว่าพี่อ้นบอกมีค่าจ้างเดี๋ยวผมจะต้องโอนเงินไปให้พี่อ้นนะครับบอกบอกตัวเลขพวกเขาไหมครับเผื่อเผื่อทุกคนอยากฟังตัวเลข
ก็แล้วแต่ถ้าเจมอยากจะแหกหน้าพี่ตรงนี้เจมก็พูดได้เลยค่ะ
อ้าว เอางี้ ตีเป็นตัวเลขเพราะว่าคือแฟนคลับผมเขาชอบฟังเลขไงครับ
จ้ะจ้ะได้เลยได้เลย
เอาเอาสักเลขเอาเอาเลขไม่ต้องไม่ต้องเลขจริงก็ได้ครับสักสักสักหน่อยครับ ค่าตัว
ขึ้นต้นด้วยเจ็ดจ้ะ
อ่า แล้วนี่วัน อี พี สี่เนาะ
ฮะ
วันนี้ อี พี สี่ใช่ไหมครับผม
อี พี
อ่าพูดแค่นี้
ใช่
พี่ พี่หน่อยฝากมานะครับอยากให้พี่อ้น อะไรอ่ะ
ต่อท่ากับเจมส์
ไม่ใช่อยากให้พี่อ้น
ทำอะไรคะพี่น้อง
เป็น อ๋ออยากให้พี่พี่อ้น cover เป็นปุ้มบ้าง
อ๋อ
คือแต่งตัวแต่งตัวเป็นปุ้มแต่งตัวแบบชุดปุ้มนะครับแล้วก็ยิ้มแบบปุ้มอย่างนี้
เจม อ๋อที่พี่เคนใส่วันนี้
ใช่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 ครับ
ได้ก็คือมีอยู่แล้วมีกางเกงทาทายังกางเกงทาทายังแล้วทาทายัง
อ่า ครับ
แล้วก็สร้อยทาทายังมีอยู่แล้วเดี๋ยวเป็นปุ้มเลย
อ่าแล้วพรุ่งนี้ลงนะครับผม
อ่ะ เธอกดดันฉันนะเนื้องานเธอกดดัน ได้สำหรับถ้าพี่หน่อยเอ่ยอย่างนี้ก็คือได้เลยชุดหมี
ก็พี่หน่อยพูดมาจริงๆครับ
โอ้ทำไมพี่ไม่เห็นคอมเมนต์นะดูดิค้างอีกแล้วว่ะ
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำถ้าสมมุติพี่ทำเจมส์ cover เป็นปุ้มด้วยอัปปะล่าเจมมีชุดหมีเปล่าพูดสีชุดหมีพูดสี
เดี๋ยวตีการไงในเรื่องเป็นตีการ
ก็ตีการ cover เป็นปุ้มน่ารักนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับผู้จัดการแป๊บหนึ่งนะครับว่าว่าได้ไหมถ้าได้ก็โอเคถ้าถ้าไม่ได้ก็ก็ตามนั้น
ผู้จัดการเล่นกับหมาอยู่ไม่เห็นจ้าไปเปลี่ยนชุดมาเร็วเร็ว
ผู้ซีผู้จัดการ
ผู้จัดการอาจ้ะ อาจารย์อา
อ่า ใช่ไหมครับ
หัวเราะฉากไหนเจมส์เล่าเร็ว
อะไรนะครับ
อาจารย์อาหัวเราะฉากไหน
ทุกฉากที่มีพี่อ้นกับพี่แพทครับ
เท่านั้นเลย
เท่านั้นเลยเท่านั้นเลยครับเพราะว่าเขาบอกว่าพี่พี่อ้นกับพี่แพททำให้ ทุกอย่างกลมกลืนมากครับผม
เออแต่ในส่วนของ บ้านพี่พูดอีกแบบหนึ่งจ้ะ ลุงเอจ้ะดูละครแล้วก็บอกว่าเธอไม่ตั้งใจเล่นเลยแต่ละฉากไม่ต่อเนื่องเลยเธอรู้ไหมว่าเธอพูดอะไรมาแล้วเธอต่ออะไรบอก โอ๊ยตายแล้วต้องรู้ด้วย
รู้พี่อ้นรู้เพราะว่า เราเราเตือนเราทุกอ่านบทกันตลอด เรานัดอ่านตลอด
ก็คือพี่มีโมดมีเจมมีฟลอยคอยเป็นคอยเป็นคุณครูสอนการแสดงในใน หน้างานอยู่แล้วแล้วก็พี่เหมียว แต่ไม่กล้าถามพี่เหมียวเยอะเดี๋ยวพี่เหมียวจับได้ว่าไม่ได้อ่านมา ก็เลยร่วมงานนี่แหละคอยบรีฟ
จริงๆถ้าเกิดพี่เหมียวเขาถามในกองว่า ทำไมไม่ได้อ่านบทมาหรอเราก็จะบอกว่า อ๋ออ่านอีกร่างนึงครับอ่านอีกร่างหนึ่ง
ค่ะ เอาเหรอพี่เลย
เพราะบท
คือพี่มอบตัวเลยเพราะว่า
มอบตัวเลย
มอบตัวเลยแล้วเจมก็จะคอยดูแลป้าครับป้าครับเดี๋ยวป้าเดินมาตรงนี้นะครับ ป้าครับป้าครับมาแล้วครับมาเขาเขาเขามาแล้วครับ เจมจะเป็นพี่เลี้ยงของทุกคนคอยดูแล
จริงๆพวกเราก็
แล้วพอใก ล้ใกล้เที่ยงเจมก็บอกว่าป้าครับป้าครับกินไก่ทอดไหมครับไก่ทอดครับป้ากินไก่ทอดทุกวันเจมมากินไก่ทอดทุกวัน
ปรับด้วยไก่ย่างถ้าเกิดมีไก่ย่างก็กินไก่ย่างได้ครับ
ใช่เฮ้ยละครมาแล้วเจมเจมเจมมาละครมามามาเจม
มาแล้วจริงเหรอครับ
ก็ยี่สิบจุดสองศูนย์ไหมนี่ยี่สิบจุดสองสามแล้วมัวแต่คุยอยู่แล้วใครจะมาฟังเราดูล่ะดูเราคุยล่ะ
ยังมีโอเคงั้นก็เดี๋ยวอีก งั้นเราปิดปิดท้ายเลยไหมครับ
เต้นก่อนเต้นกอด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 ก่อน กอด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 อ่ะเจมร้องเร็วเจมร้อง
ก็
ห้าสี่สามสอง
กอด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 ร้องไงต่อนะ
วันหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไรจังหวะจากคนไม่ได้เลย
เห็นไหมครับทุกคนว่าการที่เราจะ ผลิตคลิปออกมาแต่ละคลิปเนี่ยครับมันใช้มันค่อนข้างจะยากมากๆนะครับเพราะว่าต้องมีคนนำต้องมีอะไรอย่างนี้ถ้าเกิด เดี๋ยวเราคงจะต้อง มาทำกันใหม่นะครับเพลงกับเพลงกอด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 นะครับผมว่าต้องเพลงเพราะมาก
แล้ว อืมแล้วยิ่งไม่ได้เจอกันน่ะมันจะต่อท่ากันยากมากจริงๆเราต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้ไม่ได้เจอเพราะฉะนั้น เพลงนี้มันก็เลยไม่ได้อยู่ในในโซเชียลสักทีอ่ะ
อืมรออยู่ครับรออยู่ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับ
อืม จ้ะ
ยังไงก็ก็ขอบคุณพี่อ้นมากๆนะครับที่มาเข้ามาไลฟ์เพื่อนผมนะครับผมแล้วก็ถ้ามีโอกาสมาไลฟ์กันอีกนะครับทุกคนยังไงก็ไปเจอเราในละครได้นะครับละครเรื่องดวงตาสาม
ค่ะ จ้ะพี่ เนาะ
อี พี ที่สี่ on air แล้วกำลังจะ on air นะครับอีกไม่กี่นาทีนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันวันนี้ดูสดไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันสาม plus หรือไม่ก็ทาง Netflix ได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรานะครับรักทุกคนครับ
อุ้ยรักทุกคนด้วยอ่ะเออรักทุกคนค่ะอย่าลืมไป F Holix นะคะ สวัสดีค่ะ เจมอย่าเบื่อ
สวัสดี ครับ
พี่ก็ตลอดต้องชินลาจ้ะ
สวัสดี